สวัสดีครับ
Not anymore. Got a Dewey,
วันนี้ก็จะ
A-Rag,
มาสอนยิงโทเค็นนะครับ
in the seat, in the booth, in the geek. Yeah,
อย่างแรกก็ไปเอาโทเค็นนะครับของตัวเองหรือโทเค็นของคนอื่นที่ดักมาได้นะครับ
yeah.
อันนี้ผมจะเป็นแบบดักมานะครับ อันนี้ดักมานานแล้วไม่รู้ว่าจะใช้ได้ไหมครับ คัดลอกโทเค็นให้เรียบร้อยให้ถูกนะครับ โทเค็นไม่ถูกจะยิงไม่ได้นะครับ อันนี้สอนสดๆเลยนะครับ กด run นะครับ ไอ้ปุ่มสีเหลืองอะ่ะ บางคนก็ไม่ใช่แบบนี้นะครับ กดวางนะครับ บรรทัดที่ 3 กด ถัดไปครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ แปลว่าโทเค็นไม่ถูกต้องนะครับ แต่ถ้าโทเค็นถูกต้องนะครับ ก็จะขึ้นแบบหน้าแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นว่าดิสที่มีอยู่มีกี่ดิสนะครับ มันจะขึ้นว่าเพื่อนมีกี่คนนะครับ ดิสมันก็จะออกให้หมด แล้วก็คนมันก็จะบล็อกทิ้งให้หมดนะครับ ประมาณนี้ครับ ตึงๆเลยนะครับ ไปซื้อกันได้ที่เว็บนะครับ แล้วก็ความเท่ของซีฮีมนะครับ ก็จะเปลี่ยนชื่อได้บล็อกทิ้งได้นะครับ อะไรได้ทุกอย่างนะครับ เปลี่ยนชื่อก็เป็นกูบิดมึงอะไรงี้บล็อกทิ้งให้หมดอะไรประมาณนี้นะครับ
All of these bitches, they look at me growing up fast.